อยู่ศรีสะเกษพี่น้องสนามกีฬาหม่องใหม่ ห้วยน้ำคำ ศรีสะเกษกับโอ้มาศรีสะเกษ ไทยกับเติร์กเมนิสถานพักเครื่องพี่น้อง รถ รถหลายคัก โอ้ หลายแห่ง รถจอดคาดว่า หลักหมื่นพี่น้อง รถ แต่ว่าจอดเจ้าเงาเหยียดเลย อืม คนหลายเติบเลยเนาะ บ่ได้เบิ่งนัด ทีมชาติไทยเตะจักเทื่ออุ่นเครื่อง เลยสิมาเบิ่งหน่อยหนึ่ง พักเครื่องพอดี ไปนี่ก็ได้เบิ่งบัตรฟรีพอดี บัตรเอาฝากผู้สาวเบิดแล้วเพิ่นว่าแล้วเนาะ ผู้สาวขอเขาก็เลยขอไปว่าว่ามันแจกฟรีแล้ว บัตร ไปเนาะคน หกโมงกว่าพี่น้องเกือบทุ่มหนึ่งแล้ว เกือบหนึ่งทุ่ม ห้วยน้ำคำศรีสะเกษ เริ่มทุเรียนภูเขาไฟ เริ่มใส่หลักไม้แล้ว เอารูปบักทุเรียนมาใส่ละ
เป็นเสื้อลายหนังช้าง
เออ
เป็นเสื้อลายหนังช้างนะคะที่เป็นตัวเดียวที่วาลิตนะคะได้นำทำออกมานะคะอยากให้เหมือนจริงๆและบอกเลยว่าใส่สบายจริงๆด้วยลองจับลองสัมผัสได้เลยค่ะทั้งในส่วนของโลโก้นะคะทั้งในส่วนของเนื้อผ้า
มามาซื้อเสื้อ บรรยากาศคึกคืนไว้หน่อย
ใส่สบายระบายอากาศได้ดีนะยิ่งอากาศบ้านเราร้อนแบบนี้นะใส่ได้เลยนะคะเอาอยู่แน่นอน
มา ไปสิไปคู่ใคร
เรียนเชิญด้วยนะคะตอนนี้สินค้าของเราค่ะ มีจำนวนจำกัดบางรุ่นอาจจะไซส์หมดแล้วต้องขออภัยล่วงหน้า
เขาวันนี้ตอนนั้นมา
บางไซส์ของเรายังมีอยู่นะคะบางไซส์บางแบบของเรายังมีอยู่นะคะอาจจะเหลือไม่ครบแล้วต้องขออภัยล่วงหน้าด้วยแล้วกันเนาะ นะคะยังไงเรียนเชิญด้วยแล้วกันนะคะช่วงพักครึ่งแบบนี้ค่ะเราพักเพียงแค่สิบห้านาทีเท่านั้นนะคะแมตช์นี้แมตช์
เสื้อตัวไหนก่อน เห็นทางเขาแล้วพี่น้องโอ้สนใจสิดิเฮล คิวยาวเลย เอาตัวใส่ละวะ ดูได้แค่หมื่นห้าพี่น้องคนสองหมื่นกว่า อด อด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  ขาเบิ่งฟรีพี่น้องเอ้ยเขาวุจูได้หมื่นห้า นี่แหละสนามกีฬาแห่งใหม่ห้วยน้ำค่ำศรีสะเกษห้วยน้ำค่ำเรามองเขาอยู่ตรงนี้แหละ ผมห้วยเขาทัดได้พี่น้อง ผมห้วยสนาม สปอตไลท์ มาสาไหลเลยอดเลย เบิ่งกันเบิ่งผู้แสบผู้สาวถ่า ลงสนามแล้วพี่น้อง เบิ่งจอข้างนอกเอา <laughs> โอ้ย โอ้ยข้างนอก เครื่องสองเริ่มแล้วเครื่องสองเริ่มแล้ว เอ่อเครื่องสองเริ่มแล้ว อืม
นะคะที่เราอยากจะให้ทุกท่านได้เก็บนะคะเอาเสื้อสวยๆค่ะที่เหมือนนักเตะเนี่ยใส่ลงสนามนะคะเอาไว้เป็นที่ระลึกของคุณแล้วก็ได้ร่วมเชียร์ช้างศึกของเราไปด้วยกันในแมตช์ใหญ่วันนี้นะคะกับไทยค่ะที่พบกับเติร์กเมนิสถานนั่นเองนะคะเดี๋ยวได้เลยนะคะ
เหลือสองร้อย โอ้สองร้อย ตัวนี้ก็แมนที่สุด เสือเสีย มาว่าเสือ สรุปเราเขาบ่ได้พี่น้องเด้อพอกันคลิปหน้า จูได้แค่หมื่นหาว่าซั่น จูได้แค่หมื่นหาเขาบ่ได้พี่น้อง อ่าโอเคพอกันคลิปจากครับบรรยากาศข้างนอก เอาดอกเหลือเพียบพี่น้องเลย เหลือหลายพันคน พอกันคลิปหน้าที่ครับ